สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับหรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกุมลัคนากุมจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่เป็นแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามดาบสิบไม้ แล้วก็สามไม้นะครับ แล้วก็มีไพ่ The Judgment Seven of Swords นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์ เพิ่มเติม ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ The Fool Four of Pentacles Three of Cups The Empress ใบสุดท้ายคือหนึ่งเหรียญนะครับอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่แปดดาบครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับจะมีแนวโน้มของความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมนะครับเท่าที่ดูคือดาวประจำตัวเนี่ยนะครับทับลัคนาและมีดาวเสาร์โคจรทับลงไปอีกทำให้มันเป็นพินทุบาทเรื่องของตนุรักษ์นิดนึงเนาะแต่ก็มีข้อดีอยู่ด้วยนะเพราะว่าเสาร์กับราหูอย่างน้อยก็เป็นดาวคู่มิตรกันมันก็อาจจะทำให้แบ่งเบาลักษณะของความเป็นพินทุบาทตรงนี้ได้บ้างนะครับมันก็คือเกิดความมั่นคงในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มีคนเข้าหาตัวคุณเยอะขึ้นแต่ก็อาจจะมีข้อเสียคืออาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแบบ เลือกในทาง เอ่อความรู้สึกที่เหมือนกับว่าใครที่ไม่ใช่พวกเราเราก็จะไม่เอาอะไรประมาณนี้ค่อนข้างแบบแบ่งแบ่งนิดนึงนะครับแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนิดนึงว่าแบบเออ ใครแบบเห็นด้วยกับเราเราก็เลือกถ้าอะไรที่ไม่เห็นด้วยกับเราเราก็อาจจะไม่ได้เลือกแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเสาร์กับราหูเป็นดาวแบบ เขาเรียกเป็นดาวคู่มิตรเนาะแต่เป็นดาวที่มันแบบสุดโต่งในลักษณะที่ว่าใครไม่เห็นตามเราเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับคนคนนั้นอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เราก็อย่าไปยึดติดนะครับแบบนั้นจนเกินไปก็พอเนาะมันก็แค่เป็นปัญหาเล็กๆที่เราอาจจะต้องแค่ปรับมุมมองทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นปรับ mindset หน่อยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่ออิทธิพลของดาวคู่ของชาวกุมลัคนากุมคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรร่วมกุมกับดาวอังคารนะครับมานานเนาะจนตอนนี้ก็ยังอยู่จนมาช่วงประมาณกลางเดือนมกราเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะค่อยๆนะครับเลื่อนขึ้นไป นะในภพเรือนวินาศนะความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆเงียบงันมากขึ้นอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับนะคือช่วงที่อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันไม่ค่อยเข้าใจกันพอ เวลาเราแบบ ผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นไปเขาก็เริ่มเงียบไปแบบนั้นเป็นต้นแต่นะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าดาวคู่เนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศวินาศเนี่ยเป็นภพที่สิบสองของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งภพเรือนสุดท้ายมันแปลว่าการสิ้นสุดมันแปลว่าถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของเราเขาก็จะคงไปแน่นอนแต่ถ้าเกิดเขายังเป็นคู่ของคุณเขาจะนิ่งแล้วก็เงียบห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องจบ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเคลียร์ใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็อาจจะมีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่จากไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับนะรอให้ดาว อาทิตย์เนี่ยโคจรมา ทับลัคนากุมแต่ก็ต้องทับราหูด้วยอันเนี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมแต่มันก็จะดีในความมั่นคงที่ดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตในช่วงคลิปหน้าแต่ว่าคลิปเนี้ยมันก็คือหมายถึงตัวเราเองก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความหนักแน่นความมั่นคงความสุขสมหวังสิ่งดีๆอาจจะกำลังเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เราอาจจะผิดหวังเสียใจหรืออ่าไม่ได้รับการเติมเต็มหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันดูไม่ชัดเจนเนี่ยนะไพ่ใบนี้คือเจ็ดดาบคือความไม่ชัดเจนสามดาบคือความผิดหวังนะครับอิทธิพลใต้สำรับก็คือแปดดาบมันก็คือหมายถึง ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการเติมเต็มในลักษณะของการที่เราอาจจะแบบมองไม่เห็นโอกาสสิ่งต่างๆที่ดีพอนะครับก็คือแปดดาบก็คือมืดแปดด้านก็เลยทำให้เราอาจจะต้องแบบให้เวลากับการฟื้นฟูสถานการณ์กับในเรื่องของการมองการไกลกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์อีกสักระยะหนึ่งอาจจะยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับการประคับประคองความมั่นคงต่อความรู้สึกหนึ่งเหรียญคือความมั่นคงส่วนหนึ่งถ้วยคือความรู้สึกของการฟื้นฟูสถานการณ์ความรู้สึกพยายามรักตัวเองให้มากขึ้นอ่านะครับหนึ่งถ้วยคือการที่เราอาจจะรักตัวเองมากขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่เริ่มจากตัวเราเองมากขึ้นแล้วมันก็จะขยับขยายของความสัมพันธ์นั้นไปในทางดีของคู่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอะไรที่เคยมีปัญหาอะไรที่ดูไม่ชัดเจนอะไรที่เรามีความรู้สึก กดดันหรือเรายึดติดอยู่นะครับแบกภาระอยู่กับความรู้สึกกับความผิดหวังมาเยอะพยายามปล่อยวางนะครับ judgment กับไพ่ The Fool คือการปล่อยวาง The Fool เนี่ยหมายถึงการเดินทางไกลก็ได้นะครับเนาะในช่วงต้นเดือนมกราบางคนอาจจะปิดไปเที่ยวเอ่อไปสังสรรค์ไป เที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแบบนั้นก็เป็นไปได้ต่างจังหวัดแบบนี้ครับเพราะว่า The Fool เนี่ยหมายถึง เดินทางไกลนะครับแต่ในอีก part หนึ่งหมายถึงปลดปล่อยความรู้สึกนะครับถ้ามาจาก The Judgment ด้วยเนี่ยแปลว่าการปลดปล่อย ความรู้สึกสิ่งต่างๆเป็นอิสระมากขึ้นคำว่าเป็นอิสระหมายถึงว่าถ้าตัวเราเองหันกลับมา healing ความรู้สึกของตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยดูมีออร่าดูมีสง่าราศีดูมี passion มีสิ่งดีๆเข้ามามันก็จะเกิดความเสถียรเกิดความมั่นคงที่ดีได้อันนี้เป็น สำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมโดยลักษณะที่ว่ามันจะค่อยๆแบบเหมือนเราจะเคลียร์กันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันได้มากขึ้นหรือเราสามารถที่จะ เหมือนกับคุยกัน หาข้อยุติระหว่าง ความรู้สึกระหว่างกันและกันได้ดีขึ้นหรือว่าเราสามารถที่จะมีความรู้สึกในการที่จะปรับแล้วก็เคลียร์ปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับเพราะ judgment หมายถึงการปลดปล่อยการหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เรามีปัญหาต่างๆมันก็จะปลดล็อกแล้วมันก็จะเคลียร์ไปได้สุดท้ายเราก็จะมี passion มีความรู้สึกสิ่งดีๆสามไม้หมายถึง passion หมายถึงความรู้สึกที่ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะมี passion มีสิ่งดีๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมีดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังขึ้นไปทับในเรือนปุตตะคือภพเรือนที่ห้าได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งตรีโกณราชเกณฑ์นะครับและก็ได้อีกหนึ่งตำแหน่งคือปะละเกษตรเนาะแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปปะละเกษตรเนี่ยแปลว่าไม่ต่อเนื่องเราต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะครับเนี่ยแต่ยังไงก็เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์คือใช้สติใช้ความคิดใช้ ความสามารถของเราเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มพูนเพราะปุตตะเนี่ยหมายถึงภพเขาเรียกอะไรเหมือนอารมณ์ความรู้สึกของของเราอะครับมันเป็นเรือนอารมณ์ที่เราหมายถึงว่าเวลาดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วเป็นตำแหน่งปะเกษตรเนี่ยหมายถึงเราต้องปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นทุกอย่างมันจะแบบเริ่มต้นใหม่หรือ reset ใหม่กับการที่เราจะมีความหวังใหม่ๆกับการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยมาแปลว่ายังไงโอกาสมันก็มีโอกาสของการเริ่มต้นเพราะเลขหนึ่งหมายถึงโอกาสหมายถึงการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆความหวังใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้เราสามารถที่จะ เยียวยา healing ความรู้สึกหรือปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีโอกาสของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งใบสุดท้ายคือ Empress ใบนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ Empress เนี่ย Empress แปลว่าความรักความสุขความสมหวังความบริบูรณ์มันแปลว่าเอ่อเราจะมีโอกาสที่จะได้รับความสุขสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนาเรามีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆที่เขาอาจจะ ปฏิบัติกับเราไปในทางที่ดีหรือว่าเขาอาจจะ เห็นถึงคุณค่าของความรู้สึกที่เรามีเพราะเรารักตัวเองพอเพราะตัวเองเอ่อตัวเราเองพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่กดดันความรู้สึกมากจนเกินไปแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเหมือนกับเราเป็นมีเสน่ห์ครับเหมือนเราจะมีเสน่ห์มากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ มันก็จะทำให้ตัวเรามีโอกาสของการแบบ ขยับความรู้สึกและความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความสุขความสมหวังสิ่งดีๆเหล่านี้ได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ถือว่ายังเป็นโอกาสดีๆที่ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมยังได้รับความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นและมีความชัดเจนที่ดีขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เพราะว่าความรักยังคงเป็นไปในทางที่ดีนะครับเราก็ยังสามารถที่จะยังเป็น ความรู้สึกที่อาจจะยังสานต่อกับความสัมพันธ์ได้ในอนาคตอยู่นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบ สุดท้ายของคุณนะครับเพราะว่านี่เป็นการดูดวงแบบ โดยรวมนะครับไม่ใช่ดวงส่วนตัวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ